สวัสดีค่ะนี่นะคะ เครื่องกดน้ำนะคะ เป็นเครื่องกดน้ำหวานยี่ห้อ Cofrimell นะคะ ผลิตจากอิตาลีนะคะ รุ่น สอง โถ สิบสอง ลิตรนะคะ เป็นเครื่องใหม่ค้างสต็อกนะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังลดราคาอยู่นะคะ ลูกค้า มีราคาโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ให้นะคะสำหรับติดต่อนะคะ สั่งซื้อสินค้า ด่วนๆ มีสี่ตัวสุดท้ายนะคะ สอบถามสินค้าได้เลยค่ะนี่นะคะ เครื่องกดน้ำหวานนะคะ เป็นรุ่น สอง โถ สิบสอง ลิตรนะคะ ยี่ห้อ Cofrimell นะคะ ของอิตาลี เครื่องทำความเย็นนะคะ เป็นเครื่องมือสองสภาพเหมือนใหม่เลยค่ะ เครื่องสวยมากแต่ขายราคาถูกมากนะคะ มีสี่เครื่องสุดท้ายนะคะ ตอนนี้รุ่นนี้โปรโมชั่นลดแรงมากนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะของ YouTube ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ค่ะ